ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้นะครับ เรื่องของการ จัดส่งปลากัดนะครับ คำถามหลายๆนะครับ หลายๆคนที่ถามเข้ามานะครับ ว่าเราต้องลงทะเบียนหรือเปล่านะครับ ต้องไป ทำอะไรบ้างนะครับ ถึงจะ ส่งปลาแบบ เขาเรียกว่าอะไรถูกกฎ ของขนส่งเขานะครับ ซึ่งผมเนี่ย ก็จัดส่งของไปรษณีย์นะครับ ตลอดมาเลยนะ ผมก็จะยกตัวอย่างของไปรษณีย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ทำการส่งปลากับขนส่งเจ้าอื่นนะครับ ผมทำกับไปรษณีย์นะครับ ก็หลายคนสงสัยว่าเราต้องไปลงทะเบียนที่ไปรษณีย์ต้อง ลงทะเบียนหรือเปล่า หรือว่าต้องแอบส่งนะครับ ผมก็จะมา เคลียร์ทุกอย่างวันนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ การส่งปลากัดของไปรษณีย์เนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎนะครับ ให้เราไปบอก พนักงานเลยว่าเราจะส่งปลากัดนะครับ ในการส่งปลากัดนะครับ ทุกออเดอร์นะครับ ต้องเป็น อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการดูแลของเขามันจะดีกว่าส่งปกติ นะครับ ต่อมาก็คือการ ลงทะเบียนนี่แหละที่หลายคนยังสงสัยอยู่นะครับ ว่าต้องลงทะเบียนหรือเปล่า สำหรับผมนะ ผมแนะนำให้ลงทะเบียนนะครับ ก็คือลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับ แต่นะครับเขาก็จะ บังคับเราลง เพราะว่ามันจะมีส่วนลดนะครับ ของสมาชิกนะครับนะ ผมลงทะเบียน ผมส่งมาสองปีไม่เคยลงทะเบียนนะทีแรกมาเข้าปีนี้นะครับ ผมเอ่อเขาเขามีให้ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนไปนะครับ ก็นำบัตรประชาชนไปใบเดียวนะครับ ก็ลงทะเบียนเสร็จนะครับ ข้อดีของการลงทะเบียนคือเราเป็นสมาชิกของเจ้านี้หรือว่าของขนส่งไปรษณีย์นะ ผมได้ส่วนลดนะครับจากไปรษณีย์เนี่ยทุกออเดอร์นะครับ ถ้าน้ำหนักมันเกินขึ้นไปนะครับ ผมจะได้ส่วนลด สี่สิบ บาทนะก็คือ ปกติผมส่งปลาหนึ่งคู่ถึงสองคู่เนี่ยค่าส่งจะอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนหกสิบเจ็ดนะครับ อ่า สำหรับผมเนี่ยพอส่งปุ๊บนะครับเขาจะลดให้ทันทีนะครับ เหลือกล่องละหรือออเดอร์ละ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับก็เลย ผมก็เลยมาลด ค่าจัดส่งกับออเดอร์ของเพื่อนๆด้วย ผมก็ตอนนี้เก็บอยู่แค่ห้าสิบบาทนะครับค่าเดินทางนะครับ ปกติ เราก็เก็บแปดสิบบาทนะค่าเดินทางนะครับ เพราะว่าทุกออเดอร์เป็น อี เอ็ม เอส นะครับ อี เอ็ม เอส นะครับ ก็ ราคามันจะสูงนะครับในการส่งปลานะครับ อ่ะ ส่วนการลงทะเบียนเขาก็จะมีให้เราลงเสร็จมันก็จะมีชื่อนะครับพอไปภายหลังนะครับเราจะไม่ได้ยื่นบัตรประชาชนให้เขานะเขาก็จะรู้ทันทีนะว่าเราส่งปลานะครับขอให้เราบอกเขานะว่า ผมต้องการจะส่งปลานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นกับตัวเรานะว่าจะทำให้มันเป็นอยู่เรื่อยๆหรือว่าทำตลอดหรือเปล่าหรือว่าจะทำแค่ครั้งสองครั้งแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปลงนะ แต่ถ้าคิดว่าจะทำระยะยาวนะครับก็ไปลงไว้อย่างผมไม่ใช่ลงแค่ไปรษณีย์นะครับ ผมไปลงชื่อในเว็บไซต์ปลากัดไทยนะ ก็ไปลองค้นหาก็จะมีชื่อที่อยู่นะครับถ้า ค้นชื่อของผมนะชื่อจริงของผมปุ๊บจะโชว์ทั้งหมดเลยนะครับว่า อยู่จังหวัดอะไรเบอร์หมายเลขเบอร์โทรอะไรในเว็บไซต์ของปลากัดไทยนะครับผมก็เคยไปลงไว้เมื่อหลายปีแล้วนะครับ นะ ก็เผื่อเขามีการชงการช่วยเราก็ไปลงทะเบียนอะไรไว้มันก็ เป็นข้อดีนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ อ่าส่วนกล่อง นะครับกล่องส่งปลากัดนะครับอ่าเป็นเป็นกล่องเฉพาะเนี่ย กับไม่ใช่กล่อง ส่งปลากัดโดยเฉพาะเนี่ยมันสามารถส่งได้หรือเปล่านะครับผมก็จะตอบให้ว่ามันส่งได้นะครับเพื่อจะเอากล่องอะไรมาก็ได้นะครับขอแค่มันแบบมิดชิดนะครับ อ่าแพ็กเกจอย่างดีอย่าให้น้ำมันรั่วมันซึมนะครับเพราะว่า เอ่อ เขาซีเรียสมากนะเพื่อนๆเรื่องของน้ำของเหลวนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับเขาไม่ให้ส่งเป็นของเหลวนะครับอ่าหรือส่งก็ต้องเขียน เอกสารอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จำนวนของเหลวกี่ลิตรกี่ปริมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราลง สมาชิกปลากัดนะครับเราก็จะไม่ได้ไปเอกไปกรอกเอกสารตรงนี้นะครับก็คือข้างในมันก็จะเป็นถุงน้ำนะครับเขาก็จะรู้นะครับเราก็แพ็คเอาให้ดีๆแล้วกันอย่าให้รั่วซึมนะครับถ้าเขาเตือนมามันมันอาจจะมีการตรวจสอบนะครับในการเราในการแพ็คของเรานะครับ เนาะก็สำหรับกล่อง ก็หายังไงมาก็ได้นะครับจะสั่งเอากล่องจากข้างนอกมานะครับอ่าก็มาแพ็คส่งอะไรก็ได้หรือ ถ้าเรา อ่าไม่ได้ไป มีกล่องจากที่อื่นนะครับหรือว่าเป็นกล่องของตัวเองเราก็ไปเอากล่องปลากัดไปรษณีย์โดยเฉพาะนะครับ ถ้าถามผมนะผมแนะนำนะครับให้ใช้กล่องปลากัด ของไปรษณีย์นะครับเพราะว่า มันตกอยู่ใบละประมาณ สองบาทถึงสามบาทถูกมากนะถูกกว่าที่ผมไปสั่งจากข้างนอกมานะไอ้พวกลายหรือว่าพวกตัวหนังสืออะไร มาเฉลี่ยดูแล้วนะครับ มันถูกกว่าเยอะเลย ค่าขนส่งก็ไม่มีนะ เราไปไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ไป สอบถามไปติดต่อนะครับ ที่แรกไปรษณีย์สาขาผมไม่มีนะครับ ไม่มีกล่องปลากัดนะครับ เราก็ ใช้เวลาไปติดต่อให้เขาเอามาให้นะครับ ก็ทิ้งระยะไปประมาณเกือบเดือนนะถึงจะได้นะครับ พอได้แล้วนะครับ เราสั่งเอาทั้งกล่อง B กล่อง C นะ มันจะเป็นกล่องเล็กแล้วก็กล่องใหญ่ ผมก็สั่งมาสองแพ็คนะครับสองแพ็คจะมีแพ็คละห้าสิบใบนะครับ ก็คือ ไม่กี่บาทนะครับ ตกเฉลี่ยใบละไม่กี่บาทเองนะครับ ไม่ถึง หกเจ็ด บาท ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ผมไม่เคยสั่งข้างนอกมาก็ใบ หกเจ็ด บาทนะครับ นะพอสั่งมาปุ๊บนะครับใกล้จะหมดเหลือสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ ใบอย่างละนะครับ หรือว่ากล่องเล็กมันใกล้จะหมดก่อนก็ไปติดต่อให้เขาเอามาให้อีกนะครับ ถ้าเรามีหลายเจ้านะ มีคนมาส่งหลายเจ้านะเขาจะมาสต็อกไว้นะครับ แต่ถ้าเรามีเจ้าเดียวนะครับ ที่ส่งปลาเขาจะไม่ได้เอามาสต็อกนะครับ ให้เราใกล้จะหมดก็ไปบอกเขาเวลาไปส่งปลาเขาจะเอามาให้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของกล่องปลากัดนะครับ ก็ อีกอย่างนึงก็จะกลายเป็นการอุดหนุนของอ่าอุดหนุนไปรษณีย์เองนะครับ ซึ่งการขนส่งการจัดเรียงเขาก็อาจจะมี ดูแลเป็นพิเศษอะไรพวกนี้นะ มันก็ไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราก็อุดหนุนเขานะครับ เขาก็อาจจะดูแลให้เราดีขึ้นนะครับ ก็คิดแบบนี้ไว้ก็จะดีเหมือนกันนะครับ ส่วนปลาเนี่ยก็ส่งได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นคนส่งเจ้าอื่นนะครับ ผม ไม่ได้ส่งเจ้าอื่นเลยนะครับ ส่งเฉพาะไปรษณีย์นะครับ เท่านั้นนะครับ ก็ แต่จะมีอยู่อย่างนึงก็คือเรื่องของอายุนะครับ อายุของเราเนี่ย ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ถึงอายุสิบแปด ไม่แน่ใจว่าจะ ลงทะเบียนได้หรือเปล่านะเพราะว่าอาจยังเป็นเด็กอยู่นะครับ อาจจะ ทำ ของพัสดุพวกนี้การแพ็กเกจเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเขียนที่ยงที่อยู่อาจจะผิดนะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองไปสอบถามดูนะสำหรับเด็กนะครับ นะส่วนนะครับ หน้ากล่องไอ้ที่เขียน ที่อยู่นะครับ ที่ ตรงใส่ที่อยู่นะครับ ให้เรานะครับก็เขียนเอาก็ได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปปริ้นเอกสารออกมานะครับ ส่วนสติกเกอร์ปลากัดนะ เมื่อก่อนมีนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้กันนะครับ สติกเกอร์ปลากัดก็จะมีขายอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับ แต่ของผมเนี่ย อ่ามันไม่มีนะครับ ก็รอก็ไม่ได้ก็เลย มีสติกเกอร์ปลากัดของพี่เจ้าหนึ่งที่ผมสั่งปลากับเขาเขาได้มานะครับ มันเป็นสติกเกอร์สีแดงนะ รูปปลากัดนะครับ ก็ผมก็เอามาถ่ายเอกสารสีนะครับ ตกอยู่ประมาณตัวสองบาทนะครับอ่าแผ่นหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ สิบกว่าตัวยี่สิบตัวนะกระดาษ เอ สี่ เขาจะปริ้นเป็น เป็นสีนะครับให้ปริ้นเป็นสีนะไม่ต้องปริ้นเป็นขาวดำนะให้ปริ้นเป็นสีมันอาจจะราคาสูงหน่อยแรกๆมันอาจจะทำยากนะเพราะว่าเขาต้องเอา ไอปลาที่เรารูปอ่าสติกเกอร์ปลาที่เราตัดเป็นรูปเนี่ยไปทำออกมาเป็นช่องเป็นกราฟเออเป็นเป็นช่องออกมานะครับแล้วก็มาปริ้น แผ่นแรกเนี่ยมันจะแพงหน่อยนะประมาณแผ่นละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแพงอยู่นะครับส่วนเราถ่ายครั้งแรกเนี่ย สักสองแผ่นเป็นอย่างต่ำนะครับส่วนสติกเกอร์นั้นถ้าใครอยากทำนะครับก็แผ่นหนึ่งเนี่ยเก็บไว้เลยนะครับไอตัวเดียวที่เราได้มาเนี่ยมันไม่สำคัญแล้วขอให้เราเก็บเอกสารแผ่นแรกเนี่ยไว้นะครับส่วนแผ่นต่อไปเนี่ย เราก็มาตัดใช้พอเราตัดใช้หมดให้เอาแผ่นแรกเนี่ยไปถ่าย ไปถ่ายเอกสารสีอีกมันจะถูกลงอีกนะเพราะว่าไอ ไอตัวแรกเนี่ยต้องไปทำที่ร้านรูปนะเพื่อนๆอันนี้อาจจะหลายขั้นตอนนะครับไอตัวแรกของสติกเกอร์ไปทำที่ร้านถ่ายรูปนะครับล้างรูปนะครับถึงจะทำได้นะครับหลังจากที่เขาปริ้นออกมาเป็นเป็น เอ สี่ แล้วนะครับเราก็สามารถเอาไปถ่ายเอกสารสีที่ร้านไหนก็ได้นะต่อไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของสติกเกอร์นะครับ ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็แล้วแต่ความชอบของเราแล้วกันนะครับมันอาจจะดูแบบดูร้านหน่อยอะไรพวกนี้นะครับในการขนส่งนะครับก็แล้วแต่เราเลยนะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ใครหาออเดอร์ได้ก็มีกำลังใจทำนะครับ ของปลากัดนะครับการขนส่งตอนนี้มันก็ง่ายนะครับ ยิ่งการขายก็ง่ายขึ้นไปอีกนะครับการขายนะครับมันก็เป็นร้านค้าออนไลน์นะครับใครก็สามารถเป็นเจ้าของร้านได้นะครับอ่ะส่วนถ้าใครมียังมีคำถามอยู่ก็คอมเมนต์ตอบนะครับเดี๋ยวผมจะมาเอ้ยคอมคอมเมนต์ถามนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ นะ ก็ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย